เอายังเอายัง
แป๊บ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 
เอายัง
รี reset ก่อนดี reset ก่อนดีมึงรีบเหรอโอ้โหอะไรเนี่ย อ่าต่อต่อต่อเจ็ดหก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 
อันผมเจ็ดห้าอยู่อะ เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดหก
อุ้ยตาลายตาลายอุ้ยตาลายตาลาย
โอ้โหเย้ยเจ็ดหก
ตาลายสีทองอะน้องตาลายสีทอง
หกอะ เย้ย
เอาดีเอาดีต่อเออ
เอ้ยเดี๋ยวดิ
เจ๊ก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 เออออกแล้วออกแล้วออกแล้วเอ้ย
โอ้เอ้ยโลลุงโลลุงโลลุง
ลุงเหรอ
ลุง ลุงเมื่อกี้ลุง
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้ลุงมีมีสี
กูแท็บไปหน้าจอเหี้ยพอดีไอ้สัก
มีสีชมพูอยู่ตรงปลายลุง
ไอ้เหี้ยทฤษฎีเป็นจริงว่ะของเรา
ผมอัดคลิปไปแล้วเดี๋ยวไปดู replay ได้
ไอ้เหี้ยทฤษฎีเป็นจริงว่ะ
เจ็ดสิบเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดป่ะประมาณนั้น
เจ็ดสิบ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดประมาณนี้
ต่อว่าต่อว่าต่อว่า ต่อว่าต่อว่าพี่นิวเลยนะพี่นิวอ่ะวิก เอาว่าวิก
อืม
วิก วิก
อะ
มีกี่โลมีกี่โลอ่ะไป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 นี่ลองร้านค้าก่อนไป
แย่กันแย่แย่กันแย่กัน
ไม่ไปร้านค้าก่อนดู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 จำนวนนี่ก่อนมึงอย่าดูจำนวนเพชรไอ้เหี้ยจำนวนเพชรมึงเยอะไป นี่นี่ดูดูนี่ก่อนแรกได้กี่โอ้ยร้อยห้าสิบวิกสักห้าสิบสักห้าสิบสักห้าสิบ เชื่อพี่
เอ้ย
เชื่อพี่สักห้าสิบ ลูกเหล็กลูกเหล็กก็กำไรมึงไง
ไปเลยโอ้
ไปเลยวิกไปเลย
เอ้ยไปเลยโอ้
ไปเลย
ยสิบแล้วสิบ
กำไรมึงกำไรมึงวิกตอนเนี้ย
สิบสิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบจะฮะอะไรนะ
ไอ้เหี้ยการันตีมีจริงวะ ต่อไปยี่สิบ
โอ้โห
ยี่สิบอะ
วิกไปต่อดิพี่นิวพี่นิวรอเจ้าอยู่อ่ะมีตัวโล่แล้วอ่ะ
โอ้ยเอ้ย
มีตัวโล่แล้วมึงต้องมีตัวโจมตีดิวะบิ๊ก
แล้วเสียไปอะพี่
โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดมึงต้องมาอยู่กับหอกที่แข็งแกร่งที่สุดเว้ยบิ๊ก
ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบสามสิบเลย
ไปดิไปดิ
ไปดิ
ไปดิ ไปดิ
โอ้โหเย้ยเยอะจัด
สักห้าสิบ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 บิ๊กสักห้าสิบสักห้าสิบลูกเลกอะลูกเลก
เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่สามสิบสามสิบนะสามสิบใช่ไหม
เออ ยี่สิบไม่ใช่เหรอกูเห็นยี่สิบนะ
แน่ใจ ยี่สิบอ่ะ
เออมึงลองไปแลกมึงลองไปแลกร้านค้า
มันกดมาสามรอบไม่ไม่ไม่ เมื่อกี้เมื่อกี้มีร้อยห้าสองใช่ไหม
ร้อยห้าสอง
อ่ะตอนนี้มันเหลือสามสิบแล้วสามสิบไปแล้วต่อไปสี่สิบ
เออสามสิบเออสามสิบ อุ้ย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 สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
ดูสิ
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบไอ้น้อง
โอ้ โอ้โหเยอะลึกเกิน
ลึกเกิน
ลึกเกิน สองตัวลึกเกิน
เอาเดียวเดียวเดียวดิต่อต่อต่อ
เฮียแถมโลโลทอง
ต่อต่อเออเออไปให้สุด
แต่ห้าสิบสุดท้ายห้าสิบสุดท้าย
เออห้าสิบแล้วเนี่ยห้าสิบแล้วเนี่ย ไปบิ๊กไปไป ไปไป ห้าสิบโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยบิ๊กแต่ แต่ถ้ามึงลูกเหล็กมึงได้เทพไฟตัวต่อไปนะเว้ย แต่ถ้ามึงได้ตัวเนี้ยมึงได้ตัวที่ดามที่เก่งสุดนะเว้ยบิ๊กเหี้ย
เอ้ยเอ้า หกสิบไปดิ
หกสิบหกสิบ
จู หกสิบเลย
หกสิบหกสิบโอ้โห
โอ้
<laughs> เฮ้ยบิ๊กแต่
หกสิบเอ้ย
เอาต่อว่าเอาต่อว่าต่อว่า
พี่ พี่
ต่อว่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงฟังกูนะเว้ยถ้ามึงลุกเหล็กอะตัวต่อไปมึงได้ไฟร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยแต่ถ้ามึงไม่ลุกเหล็กมึงได้พี่นิวนะเว้ยบิ๊ก
แล้วผมจะเอาเทปไฟไปเปิดที่ไหนเปิดเทปไฟอะ
ไม่เทพไฟอะมึงไม่จำเป็นต้องเล็งเว้ยรอไอ้นี่มาก่อน เชื่อกู
อืม
มึงรอดู feedback ก่อน
ไม่เอาเราเก็บเทปดีกว่าพี่
เฮ้ยนี่มันก็เทพนะ บิ๊ก
เทพอะไรเทพอะไร
เทพน้ำเลยนะบิ๊กโอ้โห
เทพน้ำอะไรเทพน้ำบุรีนะ
ในเมืองในเมืองน้ำเนี่ยไม่มีใครเก่งเท่านี้นะในตัวทากน้ำเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยโอ้โห
พี่ดวงผมไอดีนี่มันสวยจัดเลยนะคือแบบเฮ้ยเมื่อกี้โลลุงนะหมายความว่ากูรุดเลทไอ้เหี้ย
เฮ้ยบิ๊กมึงล้างสวยแล้วเนี่ยตรงเลขแน่เฮีย แล้วมึงเหลืออีก
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เท่าไหร่นะห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบอะดูดิเหี้ย
ว่าห้าสิบหกสิบเหรอหกสิบเออ
หกสิบโอ้โห หกสิบแล้วนะพี่
เฮ้ย บิ๊ก เจ็ดสิบอะเจ็ดสิบยังพอลุ้งนะเว้ย
เอ้ยไปดิเจ็ดสิบพี่ โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
สักห้าโลวะสักห้าโลวะสักห้าโลวะ
โอ้ย
สักห้าโลวะเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าเมื่อกี้
เฮโซ เฮโซสี่หกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันก็เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดนะเว้ยบิ๊กเอาวะเอาวะ
อ่าอีกห้าโล
อีกห้าโลอีกห้าโลอีกห้าโลให้โลไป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 
เจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ดช่วยนับด้วยเจ็ดเอ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเออหนึ่ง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 เจ็ดหนึ่ง ไปไปไปเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสอง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เจ็ดสามเจ็ดสาม
โอ้โห
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่
สี่เจ็ดสี่
เอ้ยเอ้ยนึกว่าไม่ช่างนี่เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเอาไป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  เอ้ย
โอ้โห
โอ้ย เฮ้ยบิ๊ก
อยู่เท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดห้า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 
ดูดิ
อันเนี้ยหลังจากเนี้ยเจ็ดหกมีโอกาสเยอะแล้วบิ๊กมึงเอาไง
เออ
เอาไงเอาไง
เอาพอพอแค่แปดสิบ
มึงมึงมึง มึงไม่ไม่มึงเปิดดูดูตัวละครมึงก่อนมีธาตุน้ำตัวไหนแรงๆหรือเปล่าน้อง
เยหลานดิเยหลานซิงชิว
โอ้โหตัวซับตัวซับไอ้เหี้ยมีแต่ตัวซับอ่ะ
เฮ้ยทับ ดี บี เอสใช่ไหมพี่ทับ ดีบี
ดี บี เอ็กซ์ อ่ะ
เอส
ดี บี เอ็กซ์ ดิมันต้องการ
มัน
ดี บี เอ็กซ์ น้ำบิ๊ก
เฮ้ย
เอาดิ
น้ำหนึ่งเฮโซตีอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เชี่ยดิ เกี่ยวอะไรกับสีอะไรอ่ะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ไอ้สัตว์เฮโซตีโคตร ไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวเว้ยเหี้ยไอ้พวกตัวละครสีดำแต่พวกตัวกากากบิ๊กมึงตัวแต่ตัวกากากนะมึงเอาตัวห้ากระดาว
โอ้
ทีมมึงฟูเลยนะเว้ยบิ๊กโอ้โห เอาวะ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 
เหี้ยพี่มันตันหมดแล้วนะซีอะเหี่ยวเหี่ยวก็ตันแล้วนะ
เอาวะ ไม่ถ้ามึงลุกเหล็กมึงก็ได้เทพเทพไฟร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยแต่ถ้ามึงตรงเหล็ก
เอาวิ่งเลยเจ็ดหกเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
แบบแบบไม่ทันโอ้โหเหี้ย พี่ละเก้าสิบร้องไห้จริงแล้วหลุดเลทอ่ะ
แปดสิบอ่ะแปดสิบแปดสิบ
เจ็ดหกนะเจ็ดหกนับเลยเจ็ดหก
แปดสิบ เมื่อกี้เจ็ดหกอันนี้เจ็ดเจ็ด
อ่ะ อ้าวท้อไปเหี้ยโอ้ยท้อ
แปดสิบแปดบีแปดสิบได้แปดสิบได้แปดสิบไม่เข้าทุงเข้าทุง
เจ็ดเมื่อกี้น่าเจ็ดเจ็ดอ่ะเจ็ดเจ็ดนะ
เจ็ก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 
เมื่อกี้เจ็ดเจ็ด
เฮ้ยเมื่อกี้เจ็กเจ็กเนี้ยเจ็กแปด
เจ็ดแปดไป โอ้เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skip ใส่
เออ
skip ใส่ skip ไอ้เหี้ยนี่
รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอันเนี้ยเจ็ดเก้า
นะ
อือหือเอ้ย
เกินไป เกินไป
เอ้ย
โอ้โหเกินไป
เอ้ย
ไอ้ยี่ยิ้มเลยพี่บีมยิ้มเลยถ้ารุดเด็กร้องไห้เลยไอ้เหี้ย เท่าไหร่นะ
แปดสิบอันเนี้ยแปดสิบ ไอ้เหี้ยสมองไม่ประมวลผงแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหเย้ย ไอ้เหี้ย
เอาไงเอาไงพี่บิ๊ก เอาไงเอาไง
เฮ้ย เฮ้ย ยี่กูหน้ามืดไป
เอาไงเฮ้ย
ตอนนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เท่าไหร่นะ
สิบสาม
สาม
อย่าเพิ่งแลกเชื่อกูเอาเพชรกล้อง
ก็กดเลยสิบที
เออเนี่ยเพื่อออกสองตัว
จบ
C C หนึ่ง C สองเนี่ยโอ้โหบิ๊ก สุดยอดเลยเอาไง
เก็บเก็บไปเทียบไปด้วยไปแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปดเอ็ด
เฮ้ยบิ๊กบิ๊กบิ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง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 แปดเอ็ด
แบกเอกแบกเอกแบกโอ้ยออกออกออก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยยังไงยังไงยังไงเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเฮ้ยยัดเค จุกรู ไอ้เหี้ยทีนี้งานหนักเทปไฟเลยไอ้เหี้ยแปดเอ็ดไอ้สัตว์ตัวหนึ่งเจ็ดหกตัวหนึ่งแปดเอ็ด
เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยดีใจว่ะดีใจคนคนนี้ดีใจว่ะ
ไอ้เหี้ยสี่หนึ่งมาเลยโอ้ยสี่หนึ่งนี่ขายสี่หนึ่งนี่
เอาดิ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 บิ๊กเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ย โอกาสสิบโลแรกมีโอกาสออกเยอะนะเว้ยห้าดาวอะ
เอ้าพูดอย่างนี้ก็ไปเลย
สิบโลสิบโลไอ้สักไม่ใช่
ไปเลยไปเลยสิบโล
เรียบร้อยเฮ้ยออกเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไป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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่อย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 แง้มค่อยค่อยแง้มหลุดเลทคือกำไรเลยหลุดเลทคือกำไร
กับเหล็กกำไรกูบอกแล้วสิบโลสิบโลออกสิบโลออก
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าไม่หลุดเลทกูตีหนึ่ง
เออเออเรียบร้อยโอเคตัวต่อไป
เทปไฟเทปไฟแน่นอนที่เหลือเก็บเจ็ดสิบโล
สักพักพี่นิวต่อไอ้เหี้ยสักพักพี่นิวออกต่อไอ้เหี้ย ตก
โอเคพี่พอ
ไอ้เหี้ย พอเนี่ยเนี่ยกำไรแล้วกำไรแล้ว
หยุดหยุดหยุดกำไรกำไรละกำไรมีการันตีไปให้เทปไฟละ
แต่มีกี่โลวะ
ดูก่อน
จะให้กูดาวเจ็ดสิบแปดสิบ เจ็ดสิบปะหกสิบ
เฮ้ยได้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 อยู่ได้ได้อยู่ได้ได้ไฟเลยเดี๋ยวอันนี้ได้เทปไฟเลย
พอได้อยู่ อันนี้ได้อีกสิบเนี่ยเจ็ดสิบ
ใช่ได้สิบเจ็ดสิบได้ได้ไปแล้วโอเคพอ
เป็นไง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 อุ้ยเนี่ยเชื่อกูเชื่อกูไหม
พอ เฮ้ย นี่ คุ้มเหี้ยกาชารอบนี้คุ้มเลยสองตัวเลย
เป็นไงเชื่อกูไหมเชื่อกูไหมบิ๊ก
นี่เย็นชินมันต่อชีวิตผมไหมตอนแรกว่าจะหยุดสักพักวันนึง
ไม่
หยุดไม่ได้เลย
ช่วงช่วงเนี้ยเลขเลขมันอัพเว้ยเฮียช่วงเนี้ยผู้เล่นมึงน้อยลง
มันไม่ให้กูหยุด What the fuck เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหย เฮ้ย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 
เฮ้ย
สีหนึ่งวะ
โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดกับดี
สีหนึ่งวะล่ะ
พี เอส ที่แรงที่สุดอะ
สีหนึ่งวะล่ะ สี
มาเลยเหี้ยไม่เอาไอ้สัตว์พอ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 
สีหนึ่งทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยกูอยากรู้สีหนึ่งทำอะไรอะเปิดเปิดพี่นิวกูดูหน่อยกูไม่มีพี่นิวอะอยากรู้อะอยากรู้
กันกระเด็นกันกระเด็นเวลาพี่ชาร์จตีพี่ไม่ต้องกลัวไอ้นี่เลย
สีหนึ่งสีหนึ่งสีหนึ่ง แต่มึงกลัวไหมว่ามี
การกระเด็น
zhongli อยู่แล้ว
มันเออจริงเนาะ
เออมึงจะกลัวทำไมมี zhongli อยู่แล้ว ซีหนึ่งอ่ะ เอ้
นี่ก็เอาเทพไป
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะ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 
มันไม่ให้ผมเลิกเล่นว่ะ